อ่ะห้อยแด่มิตรสหาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปริศนาล่าสมบัติ Treasure Hunter กับกัปตัน aseru และเรือโจรสลัด ichiki ลำนี้ลำเดิม เย่ตอนนี้เรือของเราใกล้จะเดินทางจนถึงสุดทางแล้วนะ เหลือสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายแล้ว เพราะว่าเกมไขปริศนานะครับผมเป็นเกมที่ให้เพื่อนๆได้มาไขปริศนากันเนาะปริศนาล่าสมบัติของเราเนี่ยเพื่อช่วงชิงเงินรางวัลสูงสุด 100 บาทนะครับผมทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 18 นาฬิกานี้เจอกันเหมือนเคยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ติดขัดนิดนึงคือวันที่ 1 เมษายนหรือสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะลงปริศนาล่าสมบัติเนี่ยเป็นปริศนาสุดท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายแล้วจริงๆโอ้โห ก็เป็นปริศนาสุดท้ายทั้งทีต้องแจกใหญ่กันหน่อยเงินรางวัล 1,000 บาทเตรียมพร้อมอ่าฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้าเจอกันแน่นอนนะฮะ โอเค ทีนี้สัปดาห์นี้นะครับผมเราก็แบ่งเป็น4ช่วงเหมือนเดิมความลับขุมสมบัติไขปริศนาขุมสมบัติรวมยอดนักล่าสมบัติแล้วก็ค้นพบขุมสมบัตินะฮะเริ่มต้นจากช่วงแรกความลับขุมสมบัตินะฮะ ในครั้งที่แล้วนะครับผม ปริศนาของเราทหารนิรนามคือมีทหาร100นายตั้งแต่เบอร์1ถึง100แล้วเรามีเลขอยู่5ตัวเนี่ย1 4 6 7 7ในเลข5ตัวนี้นะครับผมมันสามารถดำเนินการบวกลบคูณหรือหาร เพื่อได้เลข เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าคำนวณได้เลขไหนเลขนั้นต้องไปสนามรบ เราจะต้องหา5เลขที่ ไม่ต้องไปรบอ่ะเพราะว่าทุกคนจะได้เงินสมบัติอยู่แล้วไงแต่เราต้องหา5เลขที่ไม่ได้ไปรบไม่งั้นไปก็เสี่ยงตายอยู่ดีเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา บอกความลับนิดหนึ่งนี่วิธีการคำนวณนะฮะ คือวันเนี้ยผมได้เตรียมหมายเลขที่ต้องไปรบแน่ๆ40หมายเลขก็คือเลข1ถึง40ตามที่เห็นนี้เลยนี่คือวิธีการดำเนินการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกลบคูณหรือหารแต่ละขั้นตอนมีเลขดังต่อไปนี้ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวผมมาเอาเพิ่มก่อน นั่นหมายความว่าหมายเลข1ถึง40เนี่ย มันมีวิธีการที่ตัวเลขสามารถดำเนินการไปหาเลขของเขาได้ มันจะหมายความว่ายังไงมันหมายความว่า ทหารนิรนามทั้ง5นายเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน40คนแรกครับเพราะว่า เมื่อกี้คำนวณได้หมดเลยใช่ไหมคนที่ต้องไปสนามรบคือคนที่คำนวณเลขได้แต่ทหารนิรนามต้องคำนวณไม่ได้ดังนั้นทหารทั้ง5นายยังอยู่ในกลุ่มของ41ถึง100นะฮะผมตัดตัวเลขให้ต้อง60ต้อง6ไม่ใช่ดิตัดตัวเลขให้จนเหลือ60ตัวจาก100เนี่ยก็คือ5ใน60นะฮะไปลองทายกันดูยังไงก็ตามหาเราทหารนิรนามให้พบกันด้วยนะครับผมเมื่อเขตตอบปริศนานี้29มีนาคม 18 นาฬิกาเช่นเคยก่อนอะไรนะพักสร้างมานั่งเล่นสัปดาห์นี้จะเล่นนะครับผม โอเค ในเมื่อบอกความลับไปแล้วนะครับผมเรามาไขปริศนาในครั้งก่อนหน้านู้นดีกว่า เราอยู่กันในปริศนาร้านค้าของทีน่าครับผมซึ่งปริศนานี้ เราจะต้องซื้อของในร้านทีน่าด้วยเงิน200 ทีให้ครบ ให้หมดพอดีห้ามขาดห้ามเกินโอเคไหม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับ ผมจะบอกเอาไว้ไม่ใช่ผมจะบอกดิผมบอกไปแล้วว่าปริศนาข้อเนี้ยมีวิธีการตอบได้ทั้งหมด11วิธีซึ่งผมเฉลยไปแล้ว1วิธีเหลือ10วิธี มาเดี๋ยวเรามาทวนให้หมดกันอีกทีนึงดีกว่าวิธีแรกครับผม วิธีแรกในการทำให้ได้200ทีก็นี่เลย ซื้อกระดาษ T4 ครับผมกาแฟ T บัคและเทปเพลง T26 200 บาทถ้วนนะฮะ โอเค ต่อไปวิธี2คือซื้อกระดาษ T4 น้ำอัดลมทีชาทีล่าเสื้อยืดทีเชิ้ต2ตัว ได้ครบ200พอดี วิธีต่อไปครับผม ก็คือเราซื้อกระดาษ T4 ขนมทีเลปืนฉีดน้ำทีกันน้ำอัดลมทีคาทีล่าแล้วก็เสื้อยืดทีเชิ้ตนะครับ โอเคต่อไปวิธีที่4ฝืบโอ้โหกระดาษ T4 2แผ่นครับปืนฉีดน้ำ2อัน ทุเรียนตาทีเรียน1ลูกน้ำอัดลมทีคาทีล่า1ขวด ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไป มันอาจจะมีการโยกย้ายนิดนึงแต่ว่าก็คือมันเป็นของชิ้นเดียวกันไงเลยโยกย้ายไปมากัน ผมว่าเมื่อกี้เสียงน่าจะเข้าแหละบื้นขนาดนี้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอาจจะมีเรือโจรสลัดอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะฮะ <laughs> เราต้องค่อยๆหลบไปนิดนึง โอเคชุดต่อมาครับผมเป็นกระดาษ T4 ขนมทีเล2ห่อปืนฉีดน้ำทีกันแล้วก็น้ำอัดลมทีคาทีล่า200ทีเหมือนเดิมแหม พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะ อยากไปหาซื้ออะไรกินเลยอะของกินเพียบต่อไปนะครับผมแบบที่6ก็คือขนมทีเล่ทุเรียนทีเลียนเสื้อยืด2ตัวนะครับผมประมาณนี้โอเคยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเพราะว่ามันยังเหลืออีก5วิธีเนี่ยวิธีต่อมาครับผม ก็ซื้อกระดาษ T4 ปืนฉีดน้ำทีกันเสื้อยืดทีเชิ้ตแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนายทีนะฮะก็ประมาณนี้ วิธีต่อไป เหลืออีกกี่วิธีนั้นเหลืออีก4วิธีตอนนี้อ่ะกระดาษ T4 ปืนฉีดน้ำทีกันทุเรียน2ลูกแล้วก็เสื้อยืดทีเชิ้ตนะฮะก็โอ้ทีเชิ้ตผมชอบชื่อมากเลยทีเชิ้ตโอเคต่อไป ขนมทีเล2ห่อครับผมปืนฉีดน้ำทีกันทุเรียนทีเลียนเสื้อยืดทีเชิ้ตนะฮะซึ่งถ้าหากว่าคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยมัน200ทีแน่นอน อ่ะต่อไปรองสุดท้ายนี่ กระดาษทีซีขนมทีเลปืนฉีดน้ำทีกัน2อันแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือในที รวมได้200พอดีไหมเนี่ย23 54 88 122อ่ะ200พอดีเป๊ะเลยโอเคและสุดท้ายนะครับผมก็คือตามนี้ กระดาษทีซี ขนมทีเลปืนฉีดน้ำทีกัน2กระบอกแล้วก็ทุเรียนตาทีเลียน2ลูกนั่นเอง นั่นคือวิธีการตอบทั้งหมดของปริศนาข้อนี้ซึ่งเหมือนเดิมไม่มีใครตอบร่วมเลย ก็ไม่ได้แจกเหมือนเดิมนะฮะ โอเควันนี้เรามาค้นพบขุมสมบัติกันดีกว่า ผมว่าวันนี้ปริศนาบอกให้เลยว่าผมเห็นและเห็นแต่ไกลเลยไม่ยาก ไม่ยากแต่ต้องจินตนาการดีนิดนึงนะฮะ ขุมสมบัติวันนี้นะครับผมปริศนาที่มีชื่อว่าอักษรซ่อนภาพ อักษรซ่อนภาพเดี๋ยวนะจะซ่อนยังไงก่อนมาดูกันดีกว่านะฮะอักษรซ่อนภาพนะครับผมเกิดเหตุการณ์บนเกาะที่ชื่อว่าอิกดราเซล โดยที่มีภาพปริศนาอยู่3ภาพนะฮะแล้วก็มีช่องเขียนข้อความด้วย เหมือนจะง่ายเนาะอ่ะว่าแต่ภาพมันเป็นภาพยังไงอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอดู3ภาพก่อน โอ้โหแต่ละอัน เฮ้ยเอาจริงๆเดี๋ยวนะ ผมว่าผมมองออกไหม มันน่าจะมองไม่ยากเนาะเดี๋ยวเราดูทีละภาพก่อนภาพแรกนะฮะ อ่ะโอเคด้านล่างมีตัวอักษรสีเขียวกรอบสีน้ำเงินเขียนว่าปูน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 โอเคปูนหมดเลยแล้วก็ตรงกลาง มีเป็นแนวตั้งแนวนอนด้วยเขียนคำว่าเหล็ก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 หมดเลยอ่ะแล้วก็ด้านบนนะฮะสีม่วงๆนะเขียนว่าผ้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 า คือจะบอกว่าอ่านซ้ำก็ไม่แปลกเพราะว่ามันผ้าจริงๆ เหล็กเอยผ้าเอยปูนเอยอ่ะมันคืออะไรค่อยว่ากันภาพที่สอง ภาพที่สอง ภาพที่สองอันนี้นะฮะเป็น มีสี่เหลี่ยมข้างในเขียนว่า พลาพลา stick stick พาพา stick stick อ่ะแล้วก็มี ข้างๆนะฮะเขียนว่าโลหะโลหะโลหะอ้อมโลกเลยทีเดียวโอเคนี่ภาพที่สอง ภาพที่สามนะฮะ เหมือนกับว่าไอตัว อักษรที่แสดงไม่อยากอยู่เนาะอ่ะอันที่สามนะครับผมด้านบนเขียนว่าไฟ ด้านล่างไฟมีเขียนว่าไขมันแล้วก็มีครีมแล้วก็มีแป้ง ว่าแต่ปริศนานี้เอาทำอะไรเนี่ย ปริศนานี้นะครับผมในการตอบปริศนาเนี้ย เพื่อนๆจะต้องตอบว่าแต่ละภาพสื่อถึงอะไร โอ้ เฮ้ยผมว่าง่ายนะไม่ยากเลยปริศนานี้โอ้โหมันง่ายมาก เอาจริงเพื่อนๆมองก็น่าจะรู้แหละปริศนาข้อนี้มีคลังสมบัติถึง500 บาทเลยเนี่ยโหไม่ใช่100เดียวเด้อ่ะโดยคลังสมบัตินี้เราจะแจกออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆตอบถูก1ภาพ5บาทถูก2ภาพ10บาทถูก3ภาพ25บาทเอาไปก่อนเลย และถ้าในการตอบทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆตอบได้จำนวนภาพเยอะที่สุดอันดับ1 100บาทอันดับ2 75บาทอันดับ3 50บาทนะครับผม นั่นหมายความว่า ถ้าต่ำกว่าอันดับ3เพื่อนๆจะได้แค่รางวัลการตอบถูกนะแต่ไม่ได้อันดับเงินรางวัลอันดับแต่ถ้าเพื่อนๆตอบได้อันดับ1และถูก3ภาพเลย125บาท เอาสิ มาตอบกันดีกว่าน่าจะได้กันบ้างแหละอันดับ1 125อันดับ2 101อันดับ3 75เนี่ยโอ้โหแค่3อันดับก็ปาเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ300แล้วอ่ะ แล้วก็ที่เหลือก็เข้ามาร่วมชิงเงินรางวัลกันได้อีกตอบอีกกี่คนเดียว300ขาดอีก200 8คนโอ้โห11อันดับ นะฮะ11อันดับแรกได้เงินนะฮะในงวดนี้เหมือนเดิมนะทายเบรกถ้าหากว่าคะแนนดันเท่ากันตอบก่อนอันดับจะสูงกว่านะครับผมการให้เงินรางวัลจะไล่ลำดับจากการตอบก่อนนะฮะคนที่ตอบก่อนแล้วได้คะแนนเยอะสุด เรานับจากการตอบก่อน เพราะว่าหนึ่งแต่ละคนตอบได้ครั้งเดียวในปริศนาข้อนี้เนาะดังนั้นใครตอบก่อนก็ได้อันดับก็ได้เงินก่อนตามที่บอกไปนะครับผม แล้วก็ ในการตอบเหมือนเดิมฮะตอบผ่านลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมภายในวันพุธที่ 5 เมษายนสัปดาห์หน้า สัปดาห์ถัดไปนู่นนะ2 สัปดาห์นะฮะก็ ลิงก์ประมาณนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าลิงก์ถูกไหมในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าแต่ละครั้งที่ทำมาลิงก์ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเอาเป็นว่าดูลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปลิงก์นั้นถูกต้องแน่นอนนะครับผม เอาละ ก่อนจากกันนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูปริศนาภาพตรงนี้อีกสัก30 วิดีกว่า คือเอาจริงๆนะแค่โครงร่างอะ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะตอบได้แล้วแหละ โอ้ และยิ่งคำอธิบายแต่ละอันอีกโอ้โห สบายอะดีนะไม่เอาแบบสีเดียวกันเนี่ยดียังแยกสีเนี่ย ดังนั้นผมว่า สบายๆนะครับผม คือจะให้ใบอะไรเพิ่มก่อน <laughs> โอ้โหมันชัดเจนมากเลยไม่ต้องใบแล้วว่า โอ้โหแล้วแจกเยอะด้วยวันนี้เอาเวลาหมดแล้วเรียบร้อยโอเค ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมกัปตันมิอยากจะบอกว่า ภาพสร้างจากจินตนาการอันไร้ขอบเขต เจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปลาก่อนสหาย